สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอารมณ์ สวัสดีครับลุงป้าน้าอา วันนี้อิฟานมาซื้อของ น่ะอิฟานสวัสดีครับดูsaya. Cepat. สวัสดีครับ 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 ครับ เรามาซื้อของกันครับ
Tom yum paste ada banyak.
สวัสดีครับ Kenapa? Ni? Tak boleh. Tak boleh. สวัสดีครับ
भाई ये मास्क तुम्हारा देखो तो कितना रोता है।
ครับ
चलेगा। कहाँ साथ देता है, कहाँ।
สวัสดีครับ Nak apa? Nak apa? Oh. ครับ ดูครับครับครับเอาอะไรครับ มันจะเอาอะไรครับ ครับ นี่เรามาซื้อกับข้าว โอ้ลังกา ชนชนชน โอ้ดูปลา ซื้อปลา ดูกุ้ง วันนี้เราจะมาซื้อกุ้งไปทำต้มยำนะครับ ไปทำต้มยำนะครับ Ya, mana beli แครอท ซื้อแครอททำส้มตำ ตากล้องมือใหม่ถ่ายกับมือ จะเป็นแบบลิบลับลิบลับหน่อย แครอท เอาแครอทครับ เอา4 ลูก แครอทครับ โอเค Ikan. Ai. ไม่ ngantuk ke? เหมือนจะง่วงนอนนี่ฮะ ฮะ Kenapa? โอเค Thank you. มะเขือเทศดีจ้ะแดงใจวายเลย รู้สึกว่าจะเน่าแล้วมะเขือเทศ Tak. Tak sini. Bye bye dah. Bye bye dah. Bye bye dah. Bye. Amah tek, amah tek. Ifa amah tek. No. No. โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนอ่ะกีฬาสวัสดีครับลูกนะกีฬานะอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ เอ้าทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ <laughs> นี่ฟัน สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ ฟันไม่มีอารมณ์ง่วงนอนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อันเดียวสวัสดีครับดูรู้ล่ะผมว่าจะดู ไปล่ะ ไปนะล่ะ ครับ เอ้า สวัสดีครับ <laughs> ครับ.